กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK Jaguarfarm กับเอ่อพามาปิดการขายงัวนะครับผมงัว เอ่อตอนนี้ เอ่อลูกค้าเดี๋ยวพระจับมันยืนเชิดขึ้นกันเออถ่ายลง YouTube กันอ่ายืนสวยๆลูก จับมันเชิดคอขึ้นนะพ่ออ่ามื้อนี้ก็เอ่อ ลูกค้าเพิ่นมาจากอยู่ไสนะครับปะท้ายนะครับผมอ่าอยู่อำเภอปะท้ายนะครับผมมาซื้องัวอยู่บัวใหญ่นะครับผมซื้อแม่นี่ไปเลี้ยงนะครับผม เอ่อไอ้ซ้ายเพิ่นอยู่อยู่ไสก็คืออยู่ไต้หวันเนาะสั่งตรงมาให้ญาติพี่น้องพามาเบิงมาเบิงตัวแทนนะครับผมแล้วก็มาสั่งปิดไปนะครับผมอ่า งามมากครับผมแม่นี่ใหญ่ครับ ใหญ่สูงยาวนะครับผม ท้องเจ็ดเดือนจะแปดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนแล้วครับผม
กินน่อง
นี่ทากินน่องครับผม <laughs> คุณนาคุณอาเพิ่นมาเบิงมักอยู่เนาะครับผมเนาะเพิ่นก็เลยเอาไปเลี้ยงนะครับผม
ไปคุณเป็นเลย
เออเพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่ ปันสร้างนะครับ <laughs> เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่อำเภอปะท้ายนะครับผมอำเภอปะท้ายชื่อว่าดวงใจฟาร์มนะครับเนาะ
คอกวัวดวงใจฟาร์ม
อ่าคอกวัวดวงใจฟาร์มนะครับผม มีหลายคอกบ่เนี่ยครับม้าน้ำกันนะครับ
อ๋อก็มี
สามคอกมีคอกอย่างนี้ครับอ่า
คอกพ่อประยง
คอกประยงนะครับผม
คอกอบตคม
ข้ออบตคมนะครับผมแล้วก็ดวงใจฟาร์มนะครับสามสามคอกนะครับผมผู้ใดอยู่แถวอำเภอปะท้ายก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเพิ่นได้นะครับผม เออครับ นี่นะครับผม แผ่นหลังอ่าไปเอาขึ้นรถเลยครับเออ
เร็วมาเร็ว
อ่าซื้อน้องเทเลอร์นะครับพี่น้องครับ ใหญ่ปันเทเลอร์นะครับผมเพิ่นก็เลยตั้งซื้อน้องเทเลอร์นะครับผม ไปคำไปคุ้นให้เพิ่นนะลูกเออ
หูยาว
อ่า เดี๋ยวว่าพี่จัดการเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป <laughs> มอบหน้าที่ให้คนขับรถแล้ว อ่า พอแล้วบ่เคยจับว่าขึ้นรถเด้อ ไปลูกไปเทเลอร์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวมันมันเตี้ยๆอยู่
ทองไก่ออกแล้วนะครับพี่น้องครับ เจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนแล้วครับพี่น้องประมาณเดือนพฤษภากะได้กินน้องนะครับผม ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม เพิ่นเอาไปเลี้ยงนะครับอ่า ไปลูกไปเบิ่งภูหางครับพี่น้องพี่น้องเลย ใหญ่งามครับครับ อ้ายซ้ายเพิ่นอยู่ไต้หวันนะครับผมเพิ่นเห็นอ่าผมลงในช่อง YouTube นะครับแล้วเพิ่นมักนะครับเพิ่นก็เลยบอกให้ญาติพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งให้นะครับผม ญาติพี่น้องมาเบิ่งมักนะครับเพิ่นก็เลย ขอปิดไปเลี้ยงนะครับผมใหญ่ครับครับเบิ่ง ขึ้นรถเราหังใหญ่โอ้เสียกแดง โอ้เต็มรถเลยแล้วพ่อแม่น้องไอ้ ไปลูกขึ้นรถแล้วเออ โอ้ เต็มรถเลยเลยขนาดรถยาวๆเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ ทางขึ้นรถทางใหญ่วะ นี่ครับพี่น้อง ไปลูกขยับไปอีกหน่อยนึงแล้ว แล้วมัดดีป่ะนะพี่พอบีเบิ้งเนี่ยเด้อตรงคาว เพื่อเราเรามัดบ่ดียานมันกระโดด เพื่อมันตื่นรถตื่นอย่าง นี่ครับขึ้นรถง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้ไปอยู่บ้านใหม่คำคำคุณคุณนะครับ มันมันออกลูกตัวแม่งามๆให้เพิ่นนะครับผมผสมบามันแดงไว้นะครับผม นี่
อ่าไปขับไปพูดเพิ่น
ทำไปคุณครับแต่มันกับบดินบ่อันนั้นเลยเว้ยเชื่องเว้ยโหเรื่องเว้ย นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งขึ้นรถละ ใส่รถเอ่อขนส่งนะครับเสียบอยฟาร์มโคราชนะครับ นี่อยู่บัวใหญ่นะครับคนงานทีมคนงานทีมคุณภาพนะครับผม หนู ไปอยู่บ้านใหม่ครับครับคุณครูนะลูกออกลูกตัวเมียแดงๆให้เพื่อนเด้อ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง JGK Jaguarfarm นะครับผมถ้าเกิดผู้ใดอยากถ่ายคลิปงัวโปรโมท ฟาร์มนะครับหรือขายงัวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับผม ก็จะแล่นไปถ่ายให้นะครับผมถ้าเกิด ไปไกลไล่ก็อาจจะมีค่าน้ำหมอกน้ำมันนิดนิดน้อยๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดผู้ใดเอ่อ อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับหรืออยากหางัวไปเลี้ยงก็โทรมาสอบถามครับ จากกัวฟาร์มได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์นะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผม ก็สามารถติดต่อมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ว่าแต่เป็นเรื่องงัวนะครับคุยได้เบิดมือนะครับผมมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่ก็ส่งงานให้ไอ้ไส้อยู่ทางไต้หวันนะครับผมได้แม่พันธุ์ใหญ่ๆไปเลี้ยงนะครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
เอามาไว้ทำไมทำไมมันแคบ